อะไรที่เป็นของหนัก ขันธ์ห้าเป็นของหนัก แต่ว่าหนึ่งคนก็มีขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีครบ แต่เราก็ไปมีลูก3คน พระอาจารย์เพิ่งเจอยายคนหนึ่งเมื่อไม่นานเนี่ยถามว่ายายใกล้จะหมดลมแล้วนะไหนยายลองนับซิมีลูกกี่คนขอเช็คสติก่อนว่ายายพร้อมจะดับจิตหรือยังพร้อมจะหมดลมหรือยัง ไหนลองเช็คหน่อยซิมีลูกกี่คนไหนลองนับซิชื่ออะไรบ้าง ยายแกก็หลับตาแกก็ว่านะคนที่หนึ่งชื่อนี้คนที่สองชื่อนี้คนที่สามคนที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16เราก็บอกยายยายยายพอแล้วหลงแล้วหลงหลงหลง ลูกคนเล็กนั่งอยู่ข้างๆบอกพระอาจารย์ครับ อย่าเพิ่งให้แม่หยุดสิครับผมคนที่19ยังไม่ถึงเลยครับ ยายมีลูก19คนนะโยม อยู่ข้างวัดพระอาจารย์เองนั่นแหละห่างจากวัดประมาณ3กิโล เพิ่งจะรู้เลยว่ายายมีลูก19แล้วคลอดจากท้องเดียวเลยสามีเดียวภรรยาเดียวเลย คือเราเรียนในนักธรรมชั้นตรีโทเอกเนี่ยเราอ่านหนังสือธรรมะก็จะเจอชื่อนางวิสาขาใช่ไหม นางวิสาขามีลูก20คนตอนพระอาจารย์เรียนพระอาจารย์ก็ว่า มันก็ดูโอเวอร์เนาะดูเกินจริงเนาะมันดูเป็นเรื่องแต่งเป็นนิทานเอ้าที่ไหนได้ข้างวัดเราเลย19คนเนี่ย เด็กก็บอกแหมพระอาจารย์ขยันทำกันเหลือเกินเนาะ อ้าวเขาขยันทำแต่เขาก็ขยันเลี้ยงของเขาด้วยนะ19คนดูสิในตัวเมืองตราดเนี่ยตึกสูงๆเนี่ยลูกบ้านนี้ทั้งนั้นเลย ทำไมเขาเลี้ยงได้รวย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 ทุกคน ถ้าจะบอกว่าคนสมัยก่อนขยันทำ สมัยนี้ไม่ยิ่งขยันทำมันกว่าเลยแต่พอสมัยนี้มียาคุมกำเนิดกับมีถุงยางอนามัยไง ใช่ไหมมีรูปแบบการคุมกำเนิดได้แต่คนสมัยก่อนเขาก็ปล่อยปล่อยปล่อยโดยธรรมชาติ สมัยนี้ถ้าหากว่าปล่อยธรรมชาตินะไม่แน่นะลูกอาจจะมากกว่าคนสมัยก่อนนะ ใช่ไหม ไหนใครมีพี่น้องเอาไล่ตั้งแต่น้อยๆก่อนใครมีพี่น้อง2คน ใครมีพี่น้อง3คน4คน5คน6คน7คน8คน9คน10คน โอ้มี10คนดูที่จะไปถึงแค่ไหนอ้าว11คน โอ้11คนมีอยู่2ท่านด้วยกัน12คน13คน14โอ้โห ไม่มีพระอาจารย์ก็โอ้โหไปงั้นเองนะ <coughs> เป็นการบริหารคอเป็นการบริหารคอ นะ14คนไม่มี15ไม่มีนะน่าจะอยู่ที่ประมาณ11ฮะ16คน โอ้ของโยมฟ้ามี16คนเลยนี่ก็16เหมือนกัน โอ้16คน ตอนนี้เหลือกี่คนบ้านนี้เหลือกี่คน เหลือ5นอกนั้นก็ไปสวรรค์หมดแล้วนี่ไปกี่คน เหลือ ยังครบอยู่16คน โอ้ยเก่งจริงๆนะ ที่ตราดมีอยู่คนหนึ่งกงก่อนที่เขาจะสิ้นลมเขาก็ ผมก็อยากจะมีลูกชายเหลือเกินเนี่ยก็พยายามเพียรมา ตอนนี้ก็เลยตัดใจแล้วไม่มี นะมีลูกสาวทั้งหมดเลย12คน นาง12ใช่ไหม <laughs> นาง12ลูกสาว12คนแล้วก็เลี้ยงได้ดีทุกคนเลยเป็นครอบครัวตระกูลที่หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยสวยๆทั้งนั้นลูกสาวแต่ละคนเนี่ยสวยๆแล้วก็ขยันเป็นผู้หญิงสวยแต่ก็ทำสวนเงาะสวนทุเรียนสวนอะไรแบบนี้แบบแต่ละบ้านมีสวนแบบเกือบเป็นร้อยไร่เกือบร้อยไร่ทั้งนั้นเลย เลี้ยงลูกได้เก่งมาก นะ งั้นขันธ์ห้าเป็นของหนักมีลูกคนที่สองก็เพิ่มไปอีก5ขันธ์3คนก็เพิ่มไปอีก5ขันธ์ เนี่ยที่พระอาจารย์บวชมาอยู่ได้นานมา30พรรษาเนี่ย ก็ขอให้โยมทุกคนมีส่วนร่วมในบุญของพระอาจารย์ด้วยเนาะพระอาจารย์มีบุญประมาณเท่าใดไม่รู้เหมือนกันว่ามีเท่าใดนะแต่ก็ขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมในบุญของพระลูกพระหลานพระพี่พระน้อง นะใครมีศักดิ์อายุในเกณฑ์กลางๆก็ถือว่าเป็นโยมอาเป็นโยมน้าเป็นโยมป้าโยมลุงโยมพ่อโยมแม่ โยมน้องโยมเพื่อนถ้าอายุเท่ากันในวัย49ปีนี้ ขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับพระ ซึ่งเป็นญาติของโยมองค์นี้ไม่ต่างจากที่พระอาจารย์ทำทุกๆประการขอให้บุญนี้จงสำเร็จมีแก่ทุกๆคนอายุวันโนสุขขังพลังเทิน เนี่ย เพียงแค่เราสาธุชื่นชมยินดีด้วยเนี่ยก็ถือว่าบุญนี้มันก็ถูกมันเหมือนกับถ้าเป็นการดาวน์โหลดนะมันก็อัปโหลดไปแล้ว แต่มันก็ได้ไม่เท่ากันหรอกโยมมันได้แหละแต่มันได้ไม่เท่ากัน มันเหมือนกับถ้าเราจะยกตัวอย่างว่า สมดุลโลกสมดุลใจอะไรที่เราทำแล้วมันเป็นวัตถุที่จับต้องได้มันก็จะได้ในสิ่งที่ มีโอกาสที่จะจับต้องได้แต่อะไรที่มันเพียงแค่อนุโมทนาสาธุมันก็จะไปเป็นบุญแบบทิพย์ๆที่เป็นอยู่ในสุขสวงสวรรค์ เช่นสองคนคนหนึ่งหิ้วปิ่นโตไปทำบุญไปด้วยความรู้สึกว่าเราจะไปทำบุญแต่บังคับถูกบังคับให้ไป ก็ไปด้วยความจำใจแต่สิ่งที่เขาทำมันมีสิ่งของเกิดขึ้นจริงไหม จริงมีข้าวมีน้ำมีอะไรจริงๆเกิดขึ้นในปิ่นโตซึ่งบางคนหิ้วไปก็ไปทั้งหมดตั้ง7ชั้นใช่ไหมใส่ของไป3ชั้น อีก5ชั้นไว้ใส่กับข้าวขากลับ <coughs> นะ แต่ก็อย่าไปว่ากันเพราะว่านั่นมันคือสวรรค์7ชั้นใช่นะ สวรรค์7ชั้นใช่นั้นน่ะนะ เพราะว่าชั้นที่1นี่เดี๋ยวเอาไปให้ยายกับตา2คนนั้นที่อยู่บ้านแก่ๆไม่มีลูกหลานดูแลชั้นที่2เอาไปให้เด็ก2คนพ่อแม่ถูกรถชนตายชั้นที่3เอาไปให้คนนั้นชั้นที่4เอาไปแบ่งคนนี้จนชั้นที่5เหลือกั้งปลาเหลือกระดูกอะไรต่างๆก็ขยำข้าวเอาไปให้หมาจรจัดที่อยู่ในปากท่อที่หน้าบ้าน เห็นไหมมันคือสวรรค์7ชั้น <laughs> งั้นบางทีเราก็อย่าไปตำหนิคนที่เอากับข้าวกลับบ้าน นะบางทีก็เราไม่รู้เบื้องหลังเขา ข่าวบางข่าวที่เราดูในโซเชียลเหมือนกันเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าของจริงมันคือยังไง ลืม อาจารย์ก็ลืมถามด้วยว่าเก้าอี้ตอนนี้มันของผอ.โรงเรียนป่ะเนี่ยหมวยฮะ ใช่ของผอ.โรงเรียนป่ะเนี่ย อาจารย์จะได้แบกเก้าอี้มาเอง เราไม่รู้หรอกโยมว่าจริงๆแล้วอ่ะเหตุการณ์นั้นอ่ะมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังนั้นไหม เราอาจจะทุกวันที่เราดูข่าวเราอาจจะรู้10ก็ได้แต่เราไม่รู้หรอกว่า9 8 7 6 5มันมีอะไรที่มันเป็นเรื่องราวมาจนกระทั่งคนคนนั้นระเบิดแตก เราไม่รู้หรอกมันอาจจะผิดก็จริงแหละมันผิดตรงที่10อ่ะแต่ว่ากว่าจะถึง10เนี่ย เขาต้องอดกลั้นอะไรมาเท่าไหร่อ่ะใช่ไหม มันอาจจะมีแหละมันอาจจะมีเรื่องราวที่ เราไม่ทราบ งั้นเราก็ไม่ควรไปตัดสินชาวพุทธที่ดีจะต้องไม่เอาปากไปสร้างกรรมง่ายๆกับเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นเรื่อง เห็นไหมเมื่อเช้าที่เห็นภาพเมื่อเช้าโอ้แต่ละภาพน่ากลัวไหม <laughs> อย่างหัวติดกันอย่างเงี้ยน้องไปอย่างนั้นนะต้องเดินไปกระชากหัวกันไปอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาสร้างกรรมอะไรร่วมกัน แต่กรรมเขาก็จะจัดสรรรูปแบบให้ทุกอย่างมันสมแก่เหตุแก่ผลแหละ งั้นถ้ามีข่าวที่เราได้ข่าวคนถูกกระทำที่ไม่ดีไม่ดีไม่แน่หรอกคนที่ถูกกระทำเนี่ยเราเห็นแล้วสงสารชาติที่แล้วเขาอาจจะนะ เขาอาจจะมีการไปทำคนอื่นไว้ก่อนเยอะก็ได้ นะเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน อย่างโยมเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ย เราเห็นใช่ไหมว่าโยมเมฆนี่ก็ นะดับไปอย่างน่าสงสารจริงๆ อย่างโยมเมฆเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยว่าบุญดีก็มีติดตัวแต่กรรมชั่วก็มีติดตาม คนจะเข้าวงการบันเทิงได้ไม่ง่ายหรอกนะเนี่ยอย่างหน้าตาดีอย่างพระอาจารย์เนี่ยจริงๆก็น่าจะเข้าวงการบันเทิงได้แต่เขาก็เข้าไม่ได้ใช่ไหม โยมไปอาเจียนได้นะออกข้างนอกไปอ้วกได้อนุญาต อ้วกใส่เป้เพื่อนข้างๆก็ได้ <laughs> อ้วกไว้ก่อน มันไม่ใช่ว่าคนจะเข้าวงการบันเทิงกันได้ทุกคน นะ โรงเรียนที่พระอาจารย์เคยเรียนตอนสมัยม.ต้นนะเนี่ยตำรวจเขาก็ชอบโทรมาพระอาจารย์ครับวันนี้ผมไล่จับไอ้เด็กม.4 อยู่3คนเนี่ยมันไล่ตีไอ้น้องม.1 เนี่ยถามว่ามันไล่ตีทำไมอ่ะ มันบอกมันหมั่นไส้น้องม.1 มันหน้าตาหล่อหน้าตาดี มันเลยหมั่นไส้น้องมันไล่ตีน้องมัน เอาไม้กระบองไล่ตี เราก็บอกตำรวจบอกโอ้ยโรงเรียนนี้ก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วตอนพระอาจารย์เข้าม.1 พระอาจารย์ก็ถูกไล่ตีแบบนี้แหละ เนี่ยเราพูดแล้วเราก็สบายใจใช่ไหม <laughs> งั้นคนเข้าวงการบันเทิงได้ไม่ง่ายไม่ง่ายอย่างโยมปุ๊กเนี่ยน่าจะไปเป็นนางเอกหนังเหลือเกินแต่ก็ไม่ได้เป็นใช่ไหม <laughs> ดูหน้าตาน่าจะเป็นตัวอิจฉามากกว่าเนาะ ไล่ตบนางเอก <laughs> ลากไปตบกลางสี่แยก โอ้เนี่ยพระอาจารย์คือพระอาจารย์เมื่อคืนนั่งคุยกับโยมปุ๊กอยู่พักใหญ่ๆถึงว่า เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของคนคนหนึ่งถ้าอยากรู้ว่าตัวเราเป็นคนยังไงให้ดูคนรอบตัวเราประมาณ15คน15คนจะมีค่าเฉลี่ยว่าถ้าเขา15คนนิสัยเป็นคนยังไงเราเนี่ยนิสัยเหมือนคน15คนนั้น เพราะถ้าเคมีมันไม่ตรงกันศีลมันไม่เสมอกัน เราจะคบกับเขาไม่ได้ แต่คน15คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันก็จะมีพระอาจารย์ลองพิจารณาดูนะคนที่แบบสนิทกับพระอาจารย์เหลือเกินเนี่ยประมาณ10กว่าคนเนี่ยรอบตัวเรา มันจะมีกลุ่มที่เป็นพลังบวกของพระอาจารย์อยู่ประมาณ 5-6 คน อีกประมาณ10คนเนี่ยจะเป็นแบบพลังลบๆแต่พลังลบคืออะไรพลังลบคือพระอาจารย์รู้สึกว่า เขาคือคนที่พระอาจารย์อยากช่วยเหลือเกินอยากฉุดขึ้นมาอยากดึงขึ้นมาสงสารเขาแต่เขาก็ไม่ได้มีพิษมีภัยแต่เรารู้สึกว่าเราอยากช่วยดึงเขาขึ้นมาส่วนอีก5คนเนี่ย เขาคือพลังบวกของพระอาจารย์พระอาจารย์อยากขอให้เขาเนี่ยช่วยเป็นไฟเติมให้พระอาจารย์พระอาจารย์จะได้เอาไฟของพระอาจารย์ไปเติมให้คนอีก10คน ก็เลยพยายามอยากจะทำการบ้านว่า15คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย อาจจะไม่ได้มีค่าที่เสมอเท่ากันไม่ได้มีเกณฑ์เฉลี่ยเสมอเท่ากัน มันก็เลยจะมาสรุปที่เราว่า เราเป็นคนดีหรือไม่ดีมันมีเกณฑ์10คนตรงเนี้ยที่เราอยากช่วยเขาแสดงว่าเราก็ไม่ใช่คนเลวคนร้ายอะไร แต่เราก็เหมือนกับ ที่ชาร์จแบตเขาเรียกอะไร power bank นะเราก็เหมือน power bank ที่ทุกคนก็อยากจะมาชาร์จไฟจากเรา10คนแต่เราก็ต้องการชาร์จไฟจากใครสัก5คนเหมือนกันเพราะแบตเรามันก็จะหมดเหมือนกันนะ โยมปุ๊กเนี่ยคือคนหนึ่งนะที่พระอาจารย์รู้สึกว่าเขาชาร์จแบตให้พระอาจารย์ได้ตลอดเขาจะคิดบวกตลอดอะไรก็บวกตลอด นะพอโทรไปพระอาจารย์เจอปัญหานี้พระอาจารย์บวกเลยบวก เราก็เอาอีกแล้วชวนบวกอีกแล้ว ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ มันจะโยมปุ๊กบวกแม่งเลยบอกจะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> โยมปุ๊กชวนคิดบวก นะชวนคิดบวก และวันนี้พระอาจารย์เจออีกรูปหนึ่งก็คือนี่ หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านเจ้าคุณที่เนี่ยตอนฉันเพลนะ ก็คุยกับหลวงพ่อไม่ใช่ตอนเช้าก่อนจะขึ้นเวที นะพระอาจารย์ก็บอกโอ้หลวงพ่อครับตอนนี้ผมอะในเพจอะเพจปลอมพระศักดาเยอะเหลือเกิน นะเพจที่ใช้ชื่อใช้รูปผมนะก็ไปปลอมเยอะเหลือเกิน แล้วก็ใน YouTube ก็ช่องก็ไม่มีช่องผมเลยแต่ก็คนก็เอาคลิปไปแล้วก็ไปทำแบบปลอมๆเยอะเหลือเกิน เราก็หวังความเห็นใจจากท่านไงท่านพูดมาคำหนึ่งว่า ไม่มีปลอมหรอก หลวงพ่อคูณบอกไม่มีปลอม คนก็เอาช่วยเอาคลิปท่านไปช่วยเผยแผ่ต่อ โห มันเหมือนกับท่านมาเปิดประตูอีกบานหนึ่งให้พระอาจารย์เห็นเลยนะว่า ก็ใช่สิคนที่เขาดูเรามันจะเป็นจากช่องปลอมก็จริงอะแต่มันก็เป็นคลิปที่เรากำลังพูดอยู่ใช่ไหมอะ เขาไม่ได้เอาความคิดใหม่เข้ามาใส่ลงไปเลยนะมันคือความคิดเราล้วนๆเลยนะ เรากำลังชวนคนคิดบวกแล้วเขาช่วยเอาไปแล้วเขาไปมีรายได้เขาอะไรเขามันก็เป็นค่าแรงที่เขาเอาธรรมะเราช่วยไปขยายต่อใช่ไหม โยมก็เลยช่วยพยักหน้ากันใหญ่เลยเนี่ย เลยรู้สึกผิดไปใหญ่เลยวันนี้พระอาจารย์ โยมน่าจะช่วยสายหน้าไม่ใช่ไม่ใช่ฉันเข้าข้างท่านฉันเข้าข้างท่านมันนี่ที่ถามก็คือจะหาพวกนะเนี่ยโยม ยังมาถล่มถมทับกันทำไม แม่ จริงๆเหมือนที่ท่านว่านะท่านบอกว่าหลวงพ่อคูณดูสิหลวงพ่อคูณเนี่ยบอกว่าไม่มีอะไรปลอมหรอกคือคนไปปลอมเหรียญท่านไง ไปก๊อปแล้วก็ไปทำเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญปลอมซึ่งไม่ได้ออกจากวัดท่านบอกเขาเอารูปกูไปแขวนคอมันก็รูปกูนั่นแหละคนมาก่อนนึกถึงกูนั่นแหละ ใช่ไหมมันไม่มีปลอมหรอก งั้นเดี๋ยวพระอาจารย์ต้องไปคิดใหม่กันเรื่องนี้ละ <laughs> ต้องไปคิดใหม่แต่ก็ไม่ได้ลบจนเกินหรอกนะใจมันก็แอบคิดอยู่ไม่งั้นพระอาจารย์ก็ดำเนินคดีไปแล้วสินะไม่งั้นพระอาจารย์ก็ฟ้องร้องอะไรกันไปเพราะว่า บางที่เขาก็เอาไปซะจนทุกวันเลยบางทีจนรู้สึกเราเนี่ยกลายเป็นตัวก๊อปปี้เขาไปแล้วอะทุกวันเนี่ย นะคนดูในช่องปลอมวันหนึ่งอะสมมุติคนกดไลค์อะ 80,000 ไลค์ 90,000 ไลค์คนกดในช่องจริง 7,000 ช่องกดช่องปลอม 80,000 คลิปเดียวกันเนี่ยคลิปเดียวกัน แต่เราก็กลัวอย่างหนึ่งไงที่พูดหนึ่งถึงเนี่ยก็คือกลัวก็คือว่า ในแพลตฟอร์มในช่องเขาเนี่ยบางทีมันก็เป็นคลิปเรานั่นแหละแต่มันก็มีแบบอะไรอะวันนี้คุณจะโชคดีถ้าคุณ อะไรนะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณไปไหว้นู่นไหว้นี่ซึ่งมันก็มีคลิปเราซึ่งอยู่ในไทม์ไลน์นั้นน่ะซึ่งคนก็อาจจะเข้าใจผิดไปไม่ใช่ไหมว่าอ๋อพระศักดาก็สายเดียวกับเขา มันก็จะเสียชื่อแล้วมันก็จะเสียหายอุดมการณ์เราไปด้วยใช่ไหม มันจะไปบั่นทอนที่ทำให้คนที่อยากรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราก็เข้าใจเราผิดแล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกว่า พระองค์นี้พูดดีแต่ว่าสายมู มันก็อาจจะทำให้ไปทำให้คนบางกลุ่มที่จะก้าวขาเข้ามาก็ถอยออกไปเสียแล้วเพราะเคยไปเห็นแค่คลิปเดียวที่คลิปเราไปปนอยู่กับ ช่องที่ เป็นเรื่องของการขายมีพนันออนไลน์มีหวยออนไลน์อะไรด้วยอ๋อพระองค์นี้อ๋ออยู่ในช่องออนไลน์หวยออนไลน์ทุกวัน งั้นที่พระอาจารย์พูดคือต้องการรักษาสิทธิ์ตรงเนี้ย <coughs> ตอนนั้นก็ตั้งใจว่าหวังว่าอยากจะให้ ตำรวจผู้ใหญ่ได้ช่วยหน่อยเรื่องช่องปลอมอะไรเงี้ย ก็พอจะรู้จักกับผบ.ตร.
นะกับบิ๊กโจ๊กอย่างเงี้ยพระอาจารย์ก็พอที่ จะพูดคุยได้บ้างแต่ตอนนี้ก็คงไม่ได้คุยกันละนะ นะเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะเราก็แค่ดูอย่าไปวิจารณ์อะไรมาก